คือฮอดลูกหั่นแหละ
โอ้
มุนบ่มีแล้ววะ
โอ้จ้าจ้า
คะแนนเล็กโทรบ่เชียร์หันคอยทุกบ่ทุกชั้นนี้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนว่าสิเป็นต่างประเทศหรือในประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่หมู่บ้านคำน้อย เมืองจำพรเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีไทบ้านสมสะอาดเนาะพ่อแม่พี่น้องแนะนำบ่าวยาวมาก็เป็นนายบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องที่แนะนำบ่าวยาวมาก็คือ ที่ เราบอกว่ามียายคนหนึ่งเนาะ อยู่กับหลานพี่น้องบ่มี ผู้ใดมาเบิ่งเนาะ ก็เลยถามว่า หลานน่ะใหญ่บ่เราบอกว่าหลานบ่ใหญ่เนาะ แปดปีพ่อแม่พี่น้อง อาศัยอยู่ แล้วก็ข้าวน้ำจำปาก็บ่มีกินเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าง่ายๆก็อยู่กับหลานสองคนพ่อแม่พี่น้อง ก็ไร่นาตะกร้าก็ บ่าวยาวก็ยังบ่รู้เรื่องเนาะแต่ว่าดินรอนตันหญ้าเพิ่นนี่ก็ จักสิแม่นจั่งใดบ่าวยาวก็บ่รู้ แต่ว่าสภาพเรือนชานเราก็โทรมแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปหาแม่ตู้กันได้ว่า เรื่องราวแท้จริงของเรามันสิเป็นแบบใดเนาะ สบายดีแม่ตู้
สวัสด
โดยโดยีโดยโดย อ่าแม่ตู้ยับไปจักหนึ่งเด้อ อ่าแม่ตู้โทษเด้อเราถามหน่อยแม่ตู้ชื่อหยัง
ชื่องา
แม่ตู้งา
จ้า
อายุจักปีเนาะ
หกสิบเก้าเลย
หกสิบเก้าปีแม่ตู้เป็นคนหมู่บ้านนี้บ่
จ้า คนนั้นมาแต่บ้านเก่าบ้านหนองบัวเลยค่ะเป็นคนบ้านนี้กับแม่นมาอยู่นี่เอาพวกอยู่นี่อยู่นี่เลย
อ่า แม่ตู้อยู่กับผู้ใด
อยู่กับหลานสองคน
อยู่กับหลานสองคนโอ
ชอบ ชองชามถึงว่านามันไป
้จ้าจ้าจ้าอ่ะแม่ตู้เอาลูกเอามือลงก่อนเด้อแม่ตู้เด้อ จ้าจ้า หลานน่ะสองคนแม่นบ่
เจ้า
ผู้ผู้ ผู้แรกน่ะอายุจักปี
ผู้แรกหันใหญ่นะบ่เป็นประกอบหัน
อ่าหลานผู้น้อยเด้จักปี
ผู้น้อยหันแปดปี
ผู้น้อยแปดปี
ก็เลี้ยงลูกมันหันแล้วมันเอาเมียกับบ่ประกอบเขาคนนี้ป้าลูกเอ้ยแนวตัวนั้นฮะตัวตัวตัวน้อยฮะ
อื ม อืม
ไปตามปวงไปคือสิจัก จักตายจักยังลานลานคิงๆแหละนะอันนี้ก็เลี้ยงลูกมันเมียมันก็หนีป่า
อืมโดยโดย
คอยประกอบมันจะขายเนื้อตัวเองคอยก็อยู่ไปจริงๆเลย อาชา
อ่าโทษเลยอันผัวแม่ตู้เลยจ้ะ
ตาย
จักปีแล้ว
โอ้ยเป็นสามสิบกว่าปีแล้วแต่ตายนี่
อ๋อลูกเลยไหมลูกลูกแม่ตู้เลย
บ่มีนะก็เท่านั้นแหละมันมันเอามีแต่ผู้หญิงผู้หนึ่ง
แม่ตู้บ่บ่มีลูก
มีแต่ลูกผู้เดียวนั่นแหละมันเอาพวกคนไทยพวกที่เราเข้ามากวน
อยู่ไสไสเดี๋ยวนี้
อยู่มุกดาหาร
เพิ่นโทรมาหาอยู่บ่
หากับมันก็บ่ มันก็บ่มีกบมัน
โอ้ โดยโดยโดย
หาก็ใช้แรงใช้ง่ายอยู่หมกนี่เด้บู
เพิ่นมาเยี่ยมมายามอยู่บ่
คันมาก็มันช่วงพืชปีเพื่อมันก็มากับมายามซื่อๆแล้วบ่มีมันก็บ่มีแต่โตมันก็
อ๋อ
มันสิขาดสิทุกข์ยามันไปนำหนุ่มมันบ่ชุดนำนุ่งนำผัวมัน
อ่าเลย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 ให้หน้าตะกร้าแม่ตู้มีอยู่บ่นี่
มีกับผู้อื่นเฮ็ด ก็
อ๋อบ่มีผู้นำพาเฮ็ดบ่
บ่อะไรมันบ่มีมันบ่มีเฮ็ดรถหลอกไหลคู่มือบ่รถทอกรถไถจะจะเอาหยังซื้อลูกเอ้ยบ่มีปัญญาซื้อข้าวกินกินจะปางนั่นก็
โอ
ขายไก่ขายกา
้ อันแล้วจักสอบแม่ตู้อันข้าวแม่ตู้เฮ็ดน่ะ
เจ้าเฮ็ดฮะ
แม่
เขาให้เจ็ดชอบเขาก็เอาเช้า
อ๋อข้าวเลยซะไปสอบหนึ่งบ่ อันข้าวอันหน้าแม่ตู้น่ะ
คันมันบ่เป็นปีมันบ่เป็นเขาว่าได้เช้า
อ๋อเออโปกี้ให้หนึ่งตัวนี่ อ๋อโดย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 
มีนานามูลปูมูลยาแม่บ่อำดอก
โดยแต่ว่าหน้า
หมูเฮ็ด
น้อยคือเก่าได้เซาสอบ ตะกี้นั่นไผอันพานำพาเจ้าเฮ็ดให้นาตะกี้
ผัวแหละพาเฮ็ด
อ๋อ
บัดละตายแล้วก็อยู่ไปจังซี่แหละ
อ๋อโดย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 
ก็ไปนำผัวมัน แต่ยังหนุ่มนั่นแหละก็เฮ็ดได้อันนี้เฒ่าแล้วปีนี้แห้งเต็กแล้ว
แม่ตู้ว่าอันอันซื้อข้าวโลข้าวหยังกินนี่บ่
เจ้า
โอ้โดย
ขายไก่ขายกาลูกมันนี่
เอาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่เนาะ
พอได้กินอืม อืม
อ๋อจ้าจ้า
ไก่กับบ่ได้หลาย ชีแม่ให้มันออกแม่แพ้ลูกคืองัวนี่ก็
โอ้
แม่หันบ่ได้ขายเนี่ยตะกี้แม่มีควายก็ขายควายซื้อข้าวกินลูกเอ้ย
อ๋องัวนี่มีจักตัวแม่ตอนนี้
ช่องโตตาเปียก
มีงัวสองตัวโอ
เจ้า
้ อร่อยตัวเทิกคือตัวแม่
ตัวแม่หมดลูกมันก็เลย
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ไม่ใช่ว่าคันว่ามันคันกว้างขวางสิอยู่ดินนี่ก็อยู่ดินบ้านหลักชามได้บุญนี่บุญนี่
เอาบ่แม่นดินแม่บ่นี่
บ่ได้ดินแม่อยู่หน้าพวกนั้น
อ๋อแล้วดินแม่อยู่พุ่นนั่น
อืม
ที่ว่านาแม่นั่นบ่
จ้า
โอ
ดิ้นเพิ่นอันนี้เราให้อยู่เราคือเห็นบุญคุณ
แม่ตู้คือบ่ไปปลูกอ๋อบ่มีคือว่าบ่มีทุนปลูกอีกเนาะสิปลูกแต่อัน
เราว่า ปกไปอยู่กับไผบ่รู้บ่เจ็บบ่ไข้เด้หาอยู่น้ำโมน้ำโคแหละ
โอ้ยแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่ แม่นอยู่แม่นอยู่เนาะตัวนี้
อันนี้เขาอยู่น้ำดินแล้วแล้วก็ให้อยู่เบิ่งให้เพิ่นดินนี่แล้วก็บ่ประมาณ
แม่นอยู่ แม่นเนาะ
แล้วเขาจะเอาไปอยู่พุ่นแล้วพุ่น เราคือเห็นคุณหัดคอยหัดคนตะกี้หัน คอยยังมีแต่อยู่บ้านเชียงบ้านคอยยังมีอัตรากินอยู่มาอยู่พี่บัดบ่มี
อ๋อโดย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 
แต่กี้แม่ก็เป็นแพทย์แม่ละเด็กนั่นแม่ตุ้มแย่เด้
แม่ตู้ไปหาหยังจะหาอยู่หากินซื้อข้าวมาน่ะ
หาละหมายน้ำมันมันขายพอได้ชื่อกิน
อ๋ออันหลานผู้น้อยน่ะไปไสจ้ะนี่
มันไปเลี้ยงงัว
เอาไปเลี้ยงงัวนั่นบ่
จะนอยเขาเปิดโรงเรียนไปสิชุกยูให้มันเข้าโรงเรียนเองให้มีความรู้
โอ้อ๋อดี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 แม่ตู้
เมื่อก่อนหัน แม่ภาคอยู่สวรรค์นี่ครับห้ามเอาแต่หกเดือนหนึ่ง
อร่อย
แล้วเพิ่นมาส่งแล้วเขาเอาเขาไปภาคเองเขาก็ขึ้นเวียงเขาเขาไปขึ้นหอดลานเห็นไหม
เจ้ากินข้าวกินน้ำจังยังแต่ละมื้อ
หาหน่อไม้น้ำมันนั่นแหละลูก
อ๋อมี
แกงหน่อไม้น้ำมันนั่นแหละบางทีก็
มีแต่แกงหน่อไม้อีกแล้ว
หาหาขายหน่อไม้เลยบัด มีกบมีเขียดไปซื้อกินใช่ปะในเช้าเลย
โอ
หามื้อเช้านี่ก็ได้เฮ็ดซีน
้
มาปนกิน <laughs>
จ้าจ้า
ซื้อข้าวโลนี่แหละลูก
ขาดแคลนของแม่ตู้คือแม่นข้าวแม่นบ่ตอนนี้
อืม
มีแต่ข้าวแม่นบ่
ข้าวแล้วขาดแห้งกับเฮือนอยู่นี่มันเว้าแล้วนี่มันเฮิงนะ
โอ้
มันมาอยู่นี่สามสิบปีเลยแต่เฮือนแต่มายกมาแต่บ้านนางบัวเนี่ย
แม่ตู้มาสามสิบปีแล้ว
อืมมาอยู่นี่ฮะ
เอ้ยน้องแม่ตู้อยู่ไสตอนนี้
เอ้ยน้องเขาก็อยู่เฮือนลูกเฮือนผัวเขา
อ๋อพอส่ำนั้นเนาะตัวไผตัวมันเนาะ
ใครก็บอกว่าเออ ลูกหลานก็มีหันเข้าบ่เลี้ยงก็
โอ้โลๆๆ
ก็อยู่ไปสิแหละ อยู่ในบ้านในเมืองคือว่าอะไรหัด
จ้าจ้า
จะทุบุญคุณเขาก็เลย
เอาเลยเลย
เดี๋ยวแพะมาเขามาเขาก็เขานอกมาหันกันเขาก็
โอ้
เขาบอกน้องเขามาเขาเขาไปเฮ็ดเวียกเพื่อเขาป้อนงาเอ้ยเอาของกินเขาคือต้นแล้วเขาชื่อของกินให้แต่ตำรวจอยู่ทางแบงนี่นี่
อ๋อ
ทางสามนี่
เลยเลยได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองไปซื่อเนาะ
อืมได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองหันไปลักชามมาบอกจักของกินยังไง
ลูกนี่มีตู้มีผู้เดียวเนาะถ้าสิว่าง่ายๆอ๋อ
ผู้เดียวช่องก็มันเมื่อน้ำพอมันอยู่ประเทศนอกพุ่น
นำพ่อ
บุญคอยบ่มีอืม
นำพ่อซะอีกเนาะ
สลัดพุ่น ลูกกกคอยผัวกกอะไรหรอ
อ๋อแม่ตู้นี่มีสองผัวเนาะคำสิว่าง่ายๆก็
เออ หาคอยชื่อหาก็บ่เห็นจะตายหัดบ่ตายบ่ได้ตายดอก
อ๋อ ชื่อหยัง
ผัวหันน่ะ
บ่เอาลูกแม่ตู้ก็ได้
ลูกชายลูกชายหัน สลัดบาหลัดบาหลัดหลัด
อ๋อ
หลัด หันเอาเมียแล้วแต่แต่ก่อนเขาอยู่เฮือนนั่นหันเร็วกับผัวผู้นี้
แล้วแล้วแม่ตู้เราสิบอกให้อันเด้อกะโทรอันที่เรามาถ่ายคลิปแม่ตู้นี่ออกเห็นทั่วโลกเด้อ
จ้ะ
เจ้าคำว่า
ออกบางทีก็แล้วจื้อคอยก็จ้าทุกคันลูกคันพ่อจื้อ
แม่นแม่น บัดนี้นั่น เราให้แม่ตู้อะ เว้าผ่านผ่านโทรศัพท์เรามาเลยก็ได้ว่า ถ้าก็แล้วแต่เพิ่นสิคิดเห็นบ่คิดเห็นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะบางเทื่อเพิ่นแม่นๆ
เออเฮากับของมันใหญ่บ่ใหญ่แล้วมันเหมือนน้ำพ่อมันก็ได้พ่อมันคือ
อ๋อ จ้าแม่ตู้อะบอกเรียงนามแม่ตู้เลยว่า พอพอพอให้เพิ่นจำได้นะว่าแม่เจ้าของชื่อหยังเว้ามาเลยก็ได้
อืม งา
งาเนาะ
งาเออ แล้วก็ลูกหันก็ลัด
ลัด
ผัวหัน บ่น
ป้น
บ่นหัดย่านตายแล้วเฒ่าเฒ่าก็ข่อยเด้
บ้น อ๋อจ้าจ้าเพิ่นน่ะสิยังก็ยังมีเนาะ
อืม
บางเทื่อเพิ่นเห็นเพิ่นแบบตามหาบ่เห็นก็มีเนาะ
บางทีมันชอกหาแต่เห็นลูกเขา ลางเทื่อก็ขึ้นฮอดเขาก็ให้เลยลูก
อ๋อยังคิดฮอดเพิ่นอยู่เนาะ
ขึ้นฮอดลูกนั่นแหละ
โอ
มุนบ่มีแล้ววะ
้ โอ้จ้าจ้า
คะแนนเล็กโทรบ่เชียหันคอยทุกบ่ทุกช้ำนี้เขาว่า
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนลูกคอยผากตะกี้หันเอาอยู่ชวัน เดี๋ยวนี้เอาอยู่ใช้ก็ได้ฝากมาแต่ประเทศนอกเถื่อร้อยสองร้อยพอได้กินน้ำลุง
จักปีแล้วแม่เพิ่นไปนะ
โอ้ย มันฮอตมันมันเป็น หกมันเช้าอะไรบ่เช้าหาปีเลยแหละแต่จากกันเนี่ย
อ๋อแต่เพิ่นไปแรกๆเนี่ยเพิ่นติดต่อมาหาอยู่บ่
ติดต่อแต่คอยอยู่เฮือนติดต่อเลยอ่ะไปแต่ไปติดต่อมาอยู่บอก
อ๋อ
ผัวคอยผู้นี้เอาเลขโทร ผัวเขาเอาอยู่นำกันคอยไปไปเบิ่งเขาเจ้าได้รู้นั่นคอยเป็นแพทย์นะบ่ได้อยู่
อ๋อจ้าๆอ๋อจ้าเอาแม่ตู้เป็นแพทย์บ่ อ๋อ
เจ้า แพทย์แม่และเด็กแม่ตุ้มแย่เด้ลูก
โอ้โดยๆแม่ตุ
ไปบำรุงอยู่มุกดาหารคอยไปลืม ลืมเอาไปใช่เลขโทรเราไปเชื่องเอาเราย่ำเรากินเราย่านเอาแล้วเลย
อ๋อ ว่าง่ายๆคือผัวที่ตายไปนี่บ่อยากให้ติดต่อกับลูกผู้นั้น
มันอยากได้มันไปโทรเอาเองก็ว่าของที่หลัก
อ๋อ
ใบบนใหญ่นะฮะมาช้ำใช่นะ อันนานะครับ เขียนใช่นี่โอ้
โอ้นับนับแต่มื้อนั้นกันคือแบบติดต่อหากันบ่ได้เลย
เออช้ำนี่แหละก็เออบ่ปุ่มหัน
ก็คือนี่ว่าง่ายๆนี่ลูกนี่บ่ได้ปะบ่ได้ถิ้มแม่เนาะ
ปุ่ม บ่บ่ได้ปะทาหาแม่อยู่ผัวก็บ่ได้ปะผากเงิน
อ๋อ แค่ว่าติดต่อหากันบ่ได้แบบว่ามีหยังผิดพลาดซื่อๆ
อืม
โอ
บ่มีเลขโท้รอันเชียเขาขึ้นไปโทษหมู่นั้นก็เพิ่นก็ถามมาอยู่ บ่เห็นให้เบิ่งในโทรทัศน์คอยเบิ่งก็บ่เห็น
จ้าๆๆ
อยู่ พวกฝรั่งเศสหั่นเด้
อ๋อ
แต่ก่อนเพิ่นไปเฮ็ดร้านอาหารอยู่ชวันนี่คอยไปรับจ้างอยู่หั่น ไปรับจ้างว่าตะกี้ข้อยไปทหาร
คนไสอันผัวผัวแม่ตู้อะ
ฝรั่ง
แม่
พวกก
แม่ตู้มีมีแม่ตู้เป็นผัวมีผัวฝรั่งบ่
อืม
อ๋อฝรั่งเลยแม่นบ่เชื้อสายฝรั่งเลยแม่นบ่
เออชดเลยพวกกมันลูกบ่เมื่อนำผัว
อ๋อ
อันนี้ผัวนี่ที่สองอันนี้บ่ได้ลูกอันนี้
อ๋อโดยโดยโดย
แต่ลูกตัวหน้าหัน คนนั้นเขาจำว่าลูกเลี้ยงก็แม่นเขาเลี้ยงอ่ะผัวชองคนแล้ว
โอ้เว้าง่ายๆ
พวก
ก็คือแม่ตู้นี่ได้ผัวฝรั่งมาก่อนเนาะ
เออจังเอาที่ช่องเอาทหารตะกี้ทหารตะเพชร
อ๋อจ้าๆๆเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เขาก็ เมื่ออะไรได้เมื่อมันก็จะก็ว่าโอ้ แบบคืออยู่ภูพุ่นนะพาเขาเจ
บัด
บัดข่าวตองลือเห็นทนีห้อง
บัดสิเมือไสบัดสิเมือไส
แม่ ที่เมื่อน้ำผัว
สิเมืออยู่นำผัวฝรั่งบ่โอ้
เออ บัดพังเชียงชนีห้องเราขึ้นหอดแม่คืนมาแม่อืม
คืนมา
คืนมาแล้วก็มาชงหอนหมุกทหารเนี่ยลูกหัดคอยบ่เมื่อนเจ้าแล้วแม่เขาไปน้ำพ่อ
อ๋อ อ๋อ
ผมมันใหญ่เลยเด้
โอ
จำบัก้หำก็ขมือนี่จำแปดปีจำนี่นั่นเหมือนพอมา
ก็คือตอนแรกนี่แม่ตู้คิดว่าสิไปนำกันเนาะแต่ว่าปะ
ว่าจะตัดสินใจไปค่ะบัดแม่พันยังนะลูกเอ้ยขึ้นหอดแม่คุณแม่
ที่ อ๋อถิ่มบ้านเมือง ถิ่มบ้านเกิดถิ่มบ้านเกิดเมืองเจ้าของบ่ได้
อืม
มีแม่ก็ยังอยู่นะ
แม่ก็ยังไม่ได้ตายหันแม่ตายมันคอยพ่อก็ตายมันคอย
อ๋อ
เอ้ยหน่อหลายคนที่ชื่อแล้วคอยเก้าคนพุ่นเก้าทั้งคอยนี่
โอ้เลยๆๆๆ
แม่นสิบ่มีเอ้ยน้องให้หน้าตากะกับเอ้ยน้องกับพูดไผพูดมันอันนี้พูดคอยพูดปู่ย่า
อ๋อโดยโดย
อยู่ชมชามตายนะบอกอะไรก็ได้
อ๋อ
เพิ่นตกลมเนี่ยไปนอนเฮิน
เพิ่นมีนามสกุลบ่แม่เพิ่นมีนามสกุลบ่ลูกอะ
ลุงนี่ จักเลยเด้อเพิ่นสิใช้ใหม่นะ
อ๋อเอาไป
ไทยเออคน
เอาเป็นว่าชื่อเก่าเพิ่นก็ได้เนาะ
อืมเอาชื่อเก่าเพิ่นนั่นแหละ
ชื่อเก่าเพิ่นน่ะอ่าชื่อหยังนะ
แนวฝรั่งจะเขาก็ให้จะอืม
ชื่อ ชื่อเก่าน่ะชื่อหยังนะลืมแล้ว
ยะ
ชื่อเก่าเนาะอ่ายะอายุประมาณจักปีแล้วแม่คิดว่าตอนนี้
โอ้ยมันก็ลายเลยนะป่านนี้เขาก็บ่จื้อแล้วคงมันใหญ่แหละว่าแต่แต่มันไปนี่ก็แปดปีอายุมัน
ฮอดฮอดฮอดบ่ แปดปีบ่
ไป อืมมันไปนำพอมันเมือนำพอ
แล้วก็โอ้ประมาณสามสามสิบปลายนะเพิ่นบ่สามสิบสี่สิบเนาะ
อืม นี่ประมาณนี้แหละ
สามสิบปลายสี่สิบแหละอ๋อแล้วก็แม่หยังนะ เจ้าอะชื่อ
ไม่งา
แม่งาเนาะถ้าเห็นทางช่องบ่าวยาว
อืม
เอาลงทาง YouTube ก็ถ้าอยากติดต่อมาหาแม่งาก็ติดต่อ มาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งเฟซทั้ง LINE เนาะตอนนี้แม่งาก็ยังมีชีวิตอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็ ถ้าคุ้นๆหูก็ถ้าแม่นบ่แม่นก็โทรมาถามเบิ่งเนาะ
เออน่ะ
แม่นๆ
หัดคอยบัดบุญคุณว่าหัดอยู่ชวันอยู่ชายอยู่มุกดาหารพวกแพทย์เขาโหหมดเลยเขาบอกว่างาแล้วเขาโหหมด้
โอ
แม่ไปบำรุงอยู่ฮอดของ มุกดาหารพุ่นแพทย์
อาจ้าๆๆ
มุกดาหารนี่เขาไปอยู่มุกอินเตอร์นี่ เขาจะนำมาเรือนเขาจะชื่อเอาแพทย์เจ้านะ
อา
แม่เขาว่าโอ้ยคอยบ่ให้และลูกคอยผู้เดียวอยู่บ้านเองพ่อบ้านเขาก็บ่ได้ให้อยู่บ้านให้ตะกี้เขาอยู่บ้านใหญ่เขาไปเอาผัวนำพวกนี้หันเขากินข้าวอัตตาเพิ่นให้ มาอยู่ในสี่หกปีแล้วบ่มี
อ๋อโดยๆๆๆๆ
ตาม
อา
แต่ความค่อยทุกข์ได้นี่ถ้าค่อยบ่ทุกข์ก็เฮ็ดไปกินเงินก็ค่อยได้กินลูกเอ้ย
อ๋อ
ก็ช่วยได้กินทหารไอ้น้องนี่ค่อยไปทหารไอ้น้องจึงได้ผัวฝรั่งค่อยไปแต่อายุสิบหกปีลูกเขาจะบอกเฮียนน้ำพุ่มใหม่พุ่มต่อ ก่อนจะได้ผัวฝรั่งเจ้าเมืองบุญมีเขาจับไว้ในคุกนะมันค่อยไปเอา
อ๋อ
อันนายเขาตายแล้วค่อยตอนก็เจ้าเฮ็ดไปนี่ค่อยไป
ลูกกับผัวฝรั่งก็บ่ได้ปะบ่ได้ถิ้มเนาะแต่แม่บ่ไปซื่อๆเนาะตอนนั้นเนาะ
ก็บ่ฮู้
อ๋อ
เฮาก็เลยบ่ป้า
อาโดยๆๆ
บ่ไปบ่ขึ้นฮอดแม่แหละในโลกนี้มีแม่ผู้เดียวลูกเอ้ย
อาจ้าๆๆ
บุญคุณเพิ่นท่วมหัวท่วมหาง
อาโดยๆๆก็ ท่านจั่งใดมื้อนี้ก็เดี๋ยวเราสิขอตัวกลับก่อนเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ
จ้าถูกให้โชคดีให้มัน
แต่มื้อนี้น่ะเราสิเอาไว้ให้แม่ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน ช่วยแม่ไปก่อนเนาะอาจ้ะ
จ้าถูกให้โชคให้มานะเจ้าหังจะมีแล้วลูกเด้อจ้าถูก
เงิน จ้าบ่แม่นเงินเราดอกแม่ก็เงินเป็นเงินผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเนาะอาก็แม่ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นน่ะเนาะ
มีผู้เบิ่งผู้แยงอยู่ที่ละชีวิตเฮา
จ้า แม่ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นนำอา
ขอบคุณจ้าถูก
สาธุ โดยๆก็โอเคเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อบัดนี้เราขอตัวกลับก่อนจ้าๆๆให้แม่สบายดีก่อนเด้อแม่เด้อเดี๋ยวเราสิจ้า
จ้าจ้า จ้า
อ๋อเนาะพี่น้องจ้าก็คือเรื่องราวของเราก็ประมาณนั้นก็คือยายเราเว้าเนาะพี่น้อง เราเราก็กินน้ำผลนะพี่น้องนะ ตกน้ำผลกินเนาะ ก็คือเราน่ะเคยมีผัวฝรั่ง ที่ไปเป็นแพทย์ตอนทหาร หลายปีอะเนาะพี่น้อง ทีนี้ก็เราสิไป อยู่นำลูกนำผัวนั่นล่ะพี่น้องก็คือที่นี่นั่น แบบว่ายังปะถิ่มแม่บ่ได้เนาะปะถิ่มแม่บ่ได้ก็เลยต้องกลับมาคือเก่าแต่ว่าลูกน่ะบ่ได้กลับมาก็เลยไปนำพ่อเลย แต่แรกก็ติดต่อหากันได้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ที่นี่อ่ะผัวน่ะ ผัวใหม่เลาน่ะ ญาติเบอร์โทรการติดต่อของเพิ่นแต่ก่อนแต่กี้เนาะมันก็ยากเนาะพ่อแม่พี่น้อง ญาติเบอร์โทรจาก เสื่องนะพี่น้องเสื่องเลาไว้แล้วก็ บ่เห็นเลยพี่น้องบัดนี้ ประมาณว่าสิเอาเงินไปกินผู้เดียวประมาณนี้เนาะคำว่าสิว่าง่ายๆกับพี่น้อง ตามที่แม่ตู้เลาบอกก็คือแม่ตู้ตอนนี้ที่ขาดแคลนก็ข้าวน้ำจ้ำปลาเนาะพี่น้องผ้าเรือนก็ขาดไปเบิดแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ ก็ขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบ่มีผู้นำพาพี่น้องมีงัวสองตัวเนาะ ก็ถ้า ลูกยายเห็นแล้วก็ ผัวเลาเห็นแบบว่า ยังคิดเห็นอยาก ติดต่อมาหาก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวมาได้เนาะ ทางเฟซทาง LINE คือเก่า เดี๋ยวบ่าวยาวสิมาสอบถามเบิ่งให้ว่าสิแม่นคนเดียวกันหรือบ่ก็เนาะ ก็คือเราก็ขาดแคลนในอันหลายอย่างขาดหลายเนาะพี่น้อง คำว่าแต่ว่าจำเป็นที่สุดตอนนี้ก็คือข้าวพี่น้องที่ยายเราบ่มีกินเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาวเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่ สนับสนุนช่องของบ่าวยาวเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่าวยาวก็สิกลับคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนเนาะ